สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพามาเที่ยวบ้านพ่อ
โอ้ตะกอน
โอ้นี่ขายกันนี่
โน่หิมเป้า หิมเป้า โลกไงนั่นน่ะเนี่ย เรากุฏินอนนี้
ที่นอน แค่มี
เรานอนอยู่แม่เคยคิดตอนนั้นไกลว่า15จะออกหวยจะออกผูก16ปะทูมันหักน้อยเดียวถ้ามันโดนนี่ขำหัวใครเหล็กอย่างหัว มันใครเผาอ่ะมันนึง ปะทูง่ายเลยกะ
ฮะ
ง่ายพอดินู่นหิมเป้านะนี่มันลนนี่มันนะมันจะได้ซี่นะไปไกลอันตราย นี่มาดีนะนี่ตายเนี่ยเลยง่ายมานี้นี่เหมาะนี่แหมแล้วก็
นอนเล่นมือถือฮะ
ยิบ
หยิบอะไรน่ะ
น้ำชา น้ำทั้งนั้นน่ะเย็นเลยเราน้ำไม่รอบบ้านเลย
โอ้ยุงหาม
บ้านโอ้หมี ยุงนี่ปอดยุง มันจะมีตอนหัวค่ำมันสวยเพ่
นี่
นี่สาระ
เปิ้งให้สาระขี้เมา
สำรับแต่เขาจังใส่สาระขี้เหงา
เอาแต่เงาเนาะ
เพียม้าเขามากินนี่มันทหารน่ะ หมูเปลี่ยนเป็นเขาจบเกษตรมาจบทหารมาแฮมอ่ะมันต้องผสมกับเกษตรกับทหารน่ะ
ไปได้
ก็รอดับเบิลเมา <laughs> กินกับนี่มันมาเหงาหรอก ตบมือลองลำเพลงเปลี่ยนเป็นสาระขี้เมากะแม่มันม่วน
อ๋อนี่ชื่อไม้
แล้วตั้งชื่อใหม่ นี่ล็อกนี่เมื่อก่อนมันสาระขี้เหงา
อ๋ออันนี้จะไปโซนหลังบ้านแล้วนะเมื่อกี้เราเดินเข้ามาข้างบ้านใช่ไหมโอ้
นี่ข้างนี่ นั่นแน่
นั่น นี่ลงรถ
โอ้
หน้าบ้านก็มี
ก็มาบ้าน2 วันน่ะไม่ได้อยู่อย่างมันขันรถเขาอยู่หน้าบ้านกะเอาแล้วอันนี้เดี๋ยวก็หันเข้ามาบ้านบ้านนี้ก็โถบ้านนี้ก็โถกำนี่หมากะกำนี่แม่เอ้ยบ้าไปได้ปะกันเหมือนว่าวันนี้หิง้เลี้ยงอีก
โอ เห็นรถอยู่นี่เรียกเลย
เรียกเลย
โอ้
ได้2 วันแม่เคยบ่ได้รับดีนี้นี่ง่ายกะวันนี้มีไผมาห้องเลย
ได้โซนด้านหลังบ้านนี่เป็นที่เลี้ยงไก่
ส่วนนี้ส่วนไก่
เดี๋ยวก่อนอันนี้คืออะไรเนี่ยพ่อ
ไหน ไอ้แป้งมันก็ซีมันส้มเมื่อกี้กะ
อ๋อต้นมะม่วง
เดี๋ยวได้กินโอ้หางมันอยู่บนเนี่ย
อ๋อ
นี่ซีมัน นี่นะ
ใช่ไหมอ๋อเขยา
ลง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 
ทำไมล่ะ
พกเขา
จับจริงนะเนี่ย
โอ้นี่เลี้ยงไก่ไก่นี่
ไก่นี่เลี้ยง ไปชนนะ
เปลือก กินนะ กับไก่หกกี่ร้อยตัว ประกาศถึงของมากินเลย
ไอ้ยา
มาคิดเงิน มันยิงเอาคนเดียวแต่ห้ามค้าเฮ้
ว้าว
เลี้ยงเอาหมอน แต่มันกล้าฆ่ามันอีดูมันนะก็หันไปวันลูก เราจิ้นหวานจั่วๆแล้ว
ไหนบอกไม่กิน
ก็คือเขาฆ่า
อ๋อผมฆ่า
เขาฆ่า
ไว้เขาฆ่า
คือเขาฆ่า เขา
คุณจะเอาไหมเนี่ย
เอากะเพียห้าตัว
หลังจากโซนเลี้ยงไก่หลังบ้านนะครับเดี๋ยวเราจะเข้ามาสู่โซนห้องครัวคราวที่แล้วไม่ค่อยได้ถ่ายโซนห้องครัวให้ดูเจ้าคนอยู่คนเดียวอ่ะยังอยู่วัดเนี่ย
นะเขาซื้อเป็นชุดมาไงแต่ไก่แต่อันเดียวนะนี่เล็กจิ๋วเนี่ยนี่จิ๋ว
เจอไว้อะ ประตูห้องเช่านี่ห้องเช่า
เนี่ยอันนี้เล็กจิ๋วเล็กจิ๋ว นี่จิ๋วอ๋ออันนี้ของ
นี่ กินนี่แหละไม่จำเป็นอย่าเปิด
อันนี้ปิด บอกก่อน
เปิด <laughs> โอ้ยข้าว โอ้ ข้าวญี่ปุ่น
เอาทอดนี่เขาชอบกินมันนุ่ม
ไม่หรอจากญี่ปุ่นกันเนี่ยทำไมหลายยี่ห้อ
อันนี้ ยี่ห้อเดียว
อ๋อนี่ยี่ห้อเดียวกัน
ยี่ห้อเดียวกันหมดนะเนี่ยแต่มันมีหลายแบบที่เรา ที่จุดเราแอบห้ามเปิดนะเพราะกลัวมอด <laughs> ภาษาอ่านงานภาษาญี่ปุ่นอ่านหรออ่านเป็นอะไรนี่ไปแต่เมืองนอกนะผมเคยศึกษาของภาษาญี่ปุ่นนี่
เคยเลย
นี่อันนี้มุ เซนไหม นิ่ม อร่อย นิ่มอร่อยนี่คือเขาญี่ปุ่นเปิ้ล
อันนี้ออกแนวมั่ว
เอาเป็นมั่วยังไง ที่ปลูกในญี่ปุ่นนะ
ปลูกญี่ปุ่น
ปลูกในประเทศญี่ปุ่นกะ
ไม่ได้ปลูกตรงนี้นี่
โอ้โห อันให้ไปสงวนลิขสิทธิ์เนี่ยเปิ้นเขา
จำมา
เขาก็จำเนี่ยกะ
นึกว่าอ่านเป็น
เป็นเนาะ อ่านงานภาษาญี่ปุ่นอ่านหรออ่านเป็นอะไรนี่ไปแต่เมืองนอกนะผมเคยศึกษาของภาษาญี่ปุ่นนี่ เป็นเนาะ ถ้าร้านก้าของช้ำแถวบ้านห้องที่นี่นะมันจะมีห้างดังๆอ่ะทั่วประเทศนะไปอ่ะเซ็นทรัลนี่บะพิษทอมาร์เก็ตเซ็นทรัลจังล่าง
อ๋อคืออันนี้ที่ไปญี่ปุ่นเขาด้วยแล้วมันอร่อยไหมเนาะ
เขากินมันนิ่มเดี๋ยวมานั่งกินเข้าเนี่ยเดี๋ยวจะทำ ไอ้ยาซูชิ
จะทำซูชิ
เดี๋ยวทำ ซูชิ
เนี่ยเฮีย
เดี๋ยวซูชิมีสูตร
นี่กินซูชิฝีมือลุงเดชเลย
เอาก๊อกเอาก๊อก
กอกรู้จักกอกไหม
หูจักก๊อกเอาไผ่หูจักก๊อกบ้านนั่งเนี่ยเขาก๊อก
กอกคือแก้วเล็ก
นี่ก๊อกนี่เรียบร้อยปั๊บนี่ต้องเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวห้ามเปิด
ไม่จำเป็นห้ามเปิดหมด
ไว้เอาหุงก็พอ
โอ้อันนี้ขวด
นี
โอ้ประยุก่ต์ใช้เลย
กระดกกระดกไม่ว่าพยกกาบโรมต้องเป็นการเปิดน้ำนี่กะ
เอาแล้วข้าวนี้ไม่ต้องซาวน้ำด้วย
โอ้ปะตอง ดีตรงเนี้ย มันจะหอมนุ่ม
อ๋อแสดงว่าวันไหนเมามานี่ผมต้องเมาล่างเลยกินเลย
บะตองอ่ะไปเมามาล่างเข้าตกขนาดโอ้โหเมาเข้าความแหมนี่เนี่ยเอาใส่น้อยใส่น้อยเอาใส่เอาสามแหมขอ
แหม ยืมไปใช้เชียงใหม่เลยกันเดี๋ยวคนนะ
นี่เราปิดนี่
ฮะ
แล้วก็
ยืมไปใช้เชียงใหม่
กับนี่ กับหลังหัน เข้าตีนี่ก็ ปิดนะนี่เดี๋ยวทำซูชินี่พอทำ
โอ้ยนี่ไง
นี่ตีซีกี้นี่ผมหมดนี่เนี่ยกิโลนะกิโล800เล่นหลังบ้านเขาเลยอย่างนี้นี่200นี่บอยู่นี่
แล้วซูชิเนี่ย แล้วซูชิเอาอะไรมาไข่มดแดง
โอ้เขาซูชิสปาซูชิยังหัวหันวางเขาเดี๋ยวเขาซูชิไข่มดแดง อย่างนี้แหละเดี๋ยวรอเข้าสู้กัน
<laughs> เรื่องงามยามดีวันนี้เราจะมากินอาหารญี่ปุ่นฝีมือลุงเดชกันซึ่งจะเป็นซูชิสไตล์คนเมืองนะฮะ นี่
ซูชิสูตรลุงเดช
นี่
นี่ดูโอ้วิธีหั่นจีนอันนี้แป้งนมนะ
อันนี้ซูชินะแป้งนม
มันมีแล้วแต่เขาจะเอาอย่างไงล้ำมาล้ำมันอยู่ที่เขาเอาเดี๋ยวเอาไข่กันนี่เดี๋ยวพอ่ซูชิไข่มดแดงซูชิไข่เจียวซูชิแป้งนมยาง
นี
เอา3 กรัมอีกก่อนแล้วเดี๋ยวก่อยค่าซูชิผลไม้หนาว เอามา
มั่ว
ก่อน
ซูชิคนมั่ว
ครับ นั่นเบลอนี่
นี่ไงนี่นี่ครับ
ดูพอเข้ากัน
โอ้ข้าวหุงแล้ว
นี่ เนี่ยนี่เขานี่
เดี๋ยวล้างมือยัง
เอาน้ำหน่อยๆน้ำมัน <laughs> กันมันติดมือ นี่เอี้ยกับบ้านนอกเขาเอี้ยกะล่างแล้ว โอ้ จะได้กำยังคนหนุ่มโสดจะได้กำยังคนมันไม่รู้แม่มันจะได้กำยังเนี่ยแต้มหน่อยนี่กันมันติดมือเอากำนี่
อย่าไปกินอันนี้ซูชิเหรอข้าวเหนียวเนี่ย
ซูชิซูชิ
อันนี้ข้าวญี่ปุ่นมาแก
เขาญี่ปุ่น
ดูท่าดู
เนี่ยมันจะปั้นเป็นเข้าได้นะเนี่ยเขาทำต้องกำใหญ่กำนี้เขาก็เอาไข่วางนะธรรมดานะเนี่ยอันนี้ไข่เจียว
อ๋อเนี่ยอันนี้ท่า อืม
อันนี้แป้งผมยาง แตะน้อยเขาเป็นกำแล้วกินนะ
อ่า
เวลาเขายิบหัวเอาต่อไป
ดูท่า
เอา โอ้ล่างแล้วนี่ มือหนุ่มโสดมือของคนมามีเมียมันต้องฟันอย่างเงี้ย
หนุ่มโสดได้น่าห่วง
เอาต่อมาก็นี่ไข่มดแดง
นี่ไข่บด
ไข่มดแดง ถ้าไข่มดแดงนี่จะกินยากหน่อยถ้าเขายิบวางอย่างนี้นะมันตกก็เปลี่ยนสูตรกะแป้งองค์ลงหน่อย เป็นว่าองค์ลงอ่ะแล้วก็ยิบนี่เขาใส่
อืม
แล้วก็เอาวางเหมือนกำอีก เนี่ยนี่ใครเคยกินก็ลองไปเนี่ยอย่าซูชิสับปะรด <laughs> ซูชิไข่เจียว
นี่ไข่เจียวอันนี้
อันนี้ซูชิ
แป้งนม
แป้งหนมอันนี้ซูชิไข่มดแดง
เออ
อันนี้ซูชิสับปะรดนี่
นี
่
อันนี้กินได้เหรอเนี่ย
เขา โอ้โหแล้วกินแล้วติดใจมันอยู่นี่มันความนุ่มมันอยู่ที่เขาโอ้ลองล่ะลองเอาไข่มดแดงรับอะไรล้ำมากินที่หลัง
โอ้ข้าวมันนุ่มเลย้
โอ นิ่ม มันจะนุ่ม
ไข่เจียวน้ำปลา
เมื่อกี้ใส่น้ำปลาหนักหน่อย ดู ล้ำอ่ะ ดู
หน้าไข่มดแดง ไม่ต้องจิ้มมันนะ
ต้องจิ้มเผ็ดเปรี้ยวหวานมันเค็มหันหมดอ่ะ
ข้อนี้โอมากาเสะ4 คำ
สี่กำเนี่ยอันนี้คือตัวท้ายละ
4 คำอิ่มเลย
อันนี้หมายกลับบ้านเลยคือว่าก่อนเพิ่นจะเลิกงานก่อนจะลาต้องกินผลไม้สดครบไทย
เครื่องดื่มไม่แหละ
กินของญี่ปุ่นต้องกินของญี่ปุ่น
อันนี้น้ำบ๊วยน้ำบ๊วย
เดี๋ยวจะใส่ให้พอนี่เอามาจากญี่ปุ่นหมดอ่ะเนี่ย
อ้าวทุกอย่างนำเข้าวะนี่ทุกอย่างมาญี่ปุ่น
โอ้น้ำนี่นะนี่วะเดี๋ยวพิเศษยังบอกเนี่ย
แก้วนี้มาจากญี่ปุ่น
อันนี้ญี่ปุ่น อันนี้ตัวไอตัวขี้เกียจกูไอตัวธรรมะไอตัวขี้เกียจเนี่ยเอาต่อไปพิเศษของเปิ้ลแก้วเปิ้ลเดี๋ยวดูนะ นี่
เฮ้ย
เดี๋ยวเรามีกันน้องเปิ้ลเนาะมีน้องเปิ้ลเนาะนั่นเลยดูแก้ว
มาโอน
นี่
เนี่ยเปิดเพลงนะวิทยุเหรอ
โอ้ นี่สมัยรุ่นเทพนะเดียวมันเป็นใจกันแล้ว
แล้วพอใช้อะ
เอาก็เขาอนุรักษ์ไว้ไง นี่ เปิดไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวล้อมทำงานก่อน ล้อมทำงานกัน แฮะเดี๋ยวเล่งสักหน่อยละเนี่ยเพลงโปรดละ
เดี๋ยวคราวหน้านะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยว เราจะพาไปชมบ้านพ่อที่ไหนเดี๋ยวก็
ยุโรปยุโรป
ยุโรป
เอา คิดถึงทุกคนครับคิดถึง FC ทุกคนครับคิดถึง บ๊ายบายครับบ๊ายบายคิดถึงทุกคนครับ
That pierce like a dart, fly together into never, never, locked inside the beauty.